ฝ่ายค้านไม่ยอมยกมือโหวตให้นายพิธานั่งเก้าอี้นายก
แม่เก็บมาให้
อาจารย์วันวิชิตมองว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์
ผักจากสวน
ก็จะโหมกระหน่ำกลับมาที่ฝ่ายค้านทันที
เศรษฐกิจพอเพียง
ส่วนความเป็นไปได้ในแง่ที่ว่าสวบางส่วนอาจจะยกมือโหวตสวนพวกเดียวกัน
ปลอดสารพิษ อันนี้สตอซื้อ
อาจารย์วิชิตมองว่ายากมากที่จะยกมือให้นายพิธามากถึง
พริกซื้อ
66 เสียง
ใบลา
เว้นแต่ว่าแกนนำรัฐบาลในปัจจุบันอย่างพลเอกนายกและพลเอกประวิตร
สวนแม่ ต้นคูณ
จะยอมถอดก๊อกตัวเองปลดล็อกให้สภาใหม่ได้เดินหน้า
เปาะดิบ ใบลา กะเพรา
ปรารถนาพลพิทักษ์ PPTV รายงาน
ยอดพร้าว
ขอบคุณรายงานพิเศษจากคุณปรารถนาพลพิทักษ์ค่ะ นะคะพบกันอีกครั้งใน PPTV เรื่องข่าวเรื่องใหญ่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใครจะเอาอะไรก็มาเอานะคะ ใครอยากกินอะไรก็มานะคะ ถั่วฝักยาวจากสวน ถั่วฝักยาวสวนแม่ พริกนี่สดๆ ใบมะกรูด ปลอดสารพิษหมดเลย มะเขือ 2 โลได้มั้ง